ชีวิตเราอ่ะมันไม่ยาวนักนะครับ ดูแลรักษาจิตใจกันให้ดีทุกคนนะครับ หากวันนี้ ใครจะตัดสินเรา ก็ปล่อยเขาทำไป หากวันนี้ ใครจะไม่เข้าใจเราอ่ะ ก็ปล่อยเขาไม่เข้าใจไป หากวันนี้ ใครจะพูดถึงเราลับหลัง ก็ปล่อยเขาทำไป ความคิดเห็นของพวกเขาอ่ะ มันไม่ใช่ปัญหาของเรา ให้เรายึดสัจธรรม ใครพูดอะไรอ่ะเขาก็ได้อย่างนั้น เหมือนเขาเคี้ยวหมากฝรั่งครับ นะ ถ้าเขายื่นให้เรา เราไม่รับ นะครับ เดี๋ยวเขาก็กลับไปเคี้ยวเอง นะครับ เขาไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะครับ เขามาทำให้เราได้เรียนรู้บางอย่าง ถ้าไม่มีผิดก็ไม่มีคำว่าถูกนะครับ ถ้าไม่มีเกียรติ ก็ไม่มีคำว่าชอบ อย่างนี้แหละครับ เพื่อให้เราได้เรียนรู้กันและกัน จงยึดมั่นในความเป็นตัวของตัวเองแบบธรรมชาติของเรานะครับ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรใด ๆ ก็ตาม เราอย่าสงสัยในคุณค่าของตัวเองเด็ดขาด จงใช้ชีวิตให้เต็มร้อย มีความสุข สนุกสนานร่าเริงในชีวิตของเรา จงออกไปส่องแสงในความเป็นตัวของตัวเรานะครับ ในแบบที่เราต้องการชิวๆครับ ที่จะเป็น เพราะ ชีวิตเรามันไม่ยาวนักนะครับ ดูแลรักษาจิตใจกันให้ดีทุกคนนะครับ ผมพ่อค้าผู้ซื่อสัตย์ โชคดีมีความสุขทุกคนนะครับ บ๊ายบาย <laughs>